ไปกันที่ป.ป.ช.
เหตุเกิดณ ป.ป.ช. แบบนี้ก็มีด้วยเนอะไม่น่าเชื่อ
เหตุเกิดที่ป.ป.ช.
ค่ะ
ไอเหตุที่มันเกิดทำให้มีคำถามตามมาคำถามนั้นก็คือป.ป.ช.เนี่ยมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จุดไหนล่ะ
นี่ไงฟังต่อสิคะ
โอเค คือกระบวนการจัดการภายในป.ป.ช.นะเขาทำกันอย่างนี้ เขาก็จะให้คณะกรรมการป.ป.ช.แต่ละคนนั้นกระจายกันลงมา กำกับดูแลงาน
ภารกิจแต่ละส่วนใน
เป็นภาคๆเป็นภาคๆคือเขาจะแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบทั้งประเทศเป็นภาค
ป.ป.ช. ใช่ไหมแบ่ง โซน แล้วก็แบ่งให้กรรมการ
แล้วก็จะแบ่งกันไปเลย
กำกับ
กรรมการป.ป.ช.คนไหนจะกำกับดูแล
ภาคไหน
ภาคไหน
อ๋อคอยมอนิเตอร์สแกน
ทีนี้ไอ้กลไกการบริหารจัดการในระดับภาคนั้นมันก็จะมีกลไกอีกหนึ่งกลไกที่เรียกว่าอนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหา
อ๋อ
สมมุติว่า ภาคกอไก่ อย่าไปเอ่ยชื่ออย่าไปเอ่ยหมายเลขภาคมันเดี๋ยวจะรู้
เออ
ขี้เกียจรับหมายศาล สมมุติว่า
ภาคจุดจุดจุด
ภาคกอไก่ ภายใต้การกำกับดูแลของ
กรรมการขอ
กรรมการขอไข่ โอเครับทราบกันตามนี้นะ กลไกการจัดการภาคกอไก่เนี่ยมันก็จะมีการแต่งตั้งเขาเรียกว่าคณะ อนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหา ภาคกอไก่ ครอบคลุมพื้นที่สมมติว่าปราจีนบุรี ถ้ามีการกล่าวหาเรื่องข้าราชการทุจริตคอร์รัปชันเหตุเกิดในจังหวัดปราจีนเนี่ยถ้าจะกล่าวหากัน หรืออะไรต่อไม่อะไรนั้น
ก็จะเข้า
เรื่องมันก็จะเข้า
อนุ
อนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหาประจำภาคกอไก่ โอเค
เขาแบ่งแดนแบ่งโซนกัน
อนุกรรมการ ภาคกอไก่ก็จะขึ้นอยู่กับกรรมการขอไข่
ที่เป็นคนดูแล กำกับดูแล
ฟังงงสักนิดหนึ่งนะไม่อยากรับหมายศาล ปรากฏว่า มีกรรมการ ปรากฏว่ากรรมการ X
กรรมการคนหนึ่ง
กรรมการ X มีลูกน้องคนสนิทอยู่คนหนึ่ง ติดสอยห้อยตามไปทุกที่
เป็น
กรรมการ X คนนี้ไปอยู่ที่ไหน ก็จะ ขอตัว คนคนนี้ตามไปอยู่ด้วย เช่น ย้ายจาก โลกพระจันทร์ไปอยู่ดาวอังคาร ไปรับตำแหน่งดาวอังคารก็จะขอตัว
ก็ขอตัวมาช่วย จากโลกพระจันทร์
ลูกน้องคนนี้จากโลกพระจันทร์ไปตามไปช่วยงานที่
มาช่วยดาวอังคาร ดาวอังคาร
ดาวอังคารโอเค
<laughs> ดีดี
ทีนี้กรรมการป.ป.ช.คนนี้ X เนี่ยนะเมื่อขยับเข้ามาเป็นกรรมการX กรรมการป.ป.ช.กรรมการ X เขาก็ทำเรื่องขอตัวลูกน้องคนสนิทคนนี้
ย้ายตามมา
ตามมา
ตามทุกที่อ่ะ
รับราชการอยู่ในป.ป.ช.ด้วย และแต่งตั้งให้เป็นพนักงานไต่สวน
พนักงานไต่สวนประจำชุด
ประจำ พนักงานไต่สวนประจำกรรมการป.ป.ช.
ค่ะ
ขณะเดียวกันที่เขาครั้งแรกเขาก็ช็อกแล้วเขาก็งงแล้วเขาก็นินทากันทั้งสำนักงานป.ป.ช.
สำนักงานป.ป.ช.
ก็เพราะว่าเป็นแค่ระดับพนักงานไต่สวนประจำกรรมการป.ป.ช.
เลย ค่ะ
แต่ กรรมการ X ใช้อำนาจของตัวเอง
ตั้งให้เป็นคณะอนุใช่ไหม
ตั้งให้เป็น คณะอนุกรรมการกลั่นกรองเรื่องกล่าวหาประจำภาค
การกลั่นกรอง นั้นๆ
นั้นๆ โอเค คราวนี้ก็มีเรื่องสิไปสักพักหนึ่งมันก็อื้อฉาว ลูกน้องคนสนิทของกรรมการป.ป.ช.ที่ชื่อย่อๆว่า X เนี่ยโอ้โห ตบทรัพย์
นี่ไงมันมีเคสเกิดขึ้น
ก็เป็นคนรับเรื่องเป็นคน กลั่นกรองเรื่องที่มีการกล่าวหากัน ก็จะเป็นกลไกจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญชี้เป็นมีอำนาจแฝงชี้เป็นชี้ตายข้าราชการได้
ชี้เป็นชี้ตายได้ อยากจะเคลียร์จบไหมไม่อยากเป็นเรื่องต่อปชก็จ่ายมา
ก็ตบก็เรียกก็รีด
จ่ายมา
เป็นนิจสิน
ค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอเอาคนที่
สู้มือ
สู้ขึ้นมา
สู้มือ
ไอ้คนที่สู้ขึ้นมาก็ไปร้องป.ป.ช.ประจำพื้นที่ที่ย่อยลงไปอีกก็คือ ไปร้องกับป.ป.ช.ประจำจังหวัด
จังหวัด
ภาคกลางจังหวัดหนึ่ง
ภาคกลางจังหวัดหนึ่งกัน
ลพบุรีไหม ไม่ต้องเอ่ยชื่อจังหวัดก็ได้
ไม่ต้องบอกจังหวัดไม่ต้องบอก
โอเค ทีนี้ กรรมการป.ป.ช.กลไกป.ป.ช.ประจำจังหวัดนั้นๆเนี่ย ก็ฮึดสู้เหมือนกันอ้าวเด็กของกรรมการป.ป.ช.เด็กของผู้ใหญ่แล้วไง
กล้ากะ ไม่สนไงป.ป.ช.
ไม่สน
ต้องตรวจสอบอยู่แล้วไงเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอน
กรรมการปรากฏว่าป.ป.ช.ประจำจังหวัดนั้นๆก็แท็กทีมกับคนที่ถูกเรียกรับเนี่ยล่อซื้อ ด้วยเงินแค่ 30,000 ทุเรศจัง
เนาะ
แล้วก็จับได้เหมือนอธิบดีรัชดากรมอุทยาน
มันไม่ใช่แค่นะ
ล่อซื้อจับได้เลย
ไม่ใช่แค่นั้นนะเขามีข้อมูลในไลน์ที่ดึงมาด้วยมีการคุยสื่อสาร
ปรากฏว่าไปดึงข้อมูลในมือถือ
ไลน์คุยไลน์
ของ บุคคลคนนี้
มีข้อมูลในไลน์ด้วย
ไปดึงข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของบุคคลคนนี้
ไลน์ที่คุยกัน
มาคลี่ดูมาถอดรหัสโอ้โห หลายเคสมาก
ค่ะ
เรื่องมันก็บานปลายบานทะโลในที่สุดเนี่ยกรรมการป.ป.ช.ที่ชื่อว่า X ก็คุมหัวคุ้มครองไม่ได้
ค่ะ
มีการดำเนินการทางด้านวินัยถึงขั้นไล่ออกจาก
พนักงานการเป็นพนักงานไต่สวน
ไล่ออกจากป.ป.ช.เลย
ก็ออกจากป.ป.ช.เลยที่เคยเป็นพนักงานไต่สวนก็คือให้ออกอ่ะ
โอเค ไล่ออกจากป.ป.ช.เลยขณะเดียวกันในทางอาญามันต้องเดินต่อ
คู่กันไป
ฟังมาว่าเรื่องไปถึงอัยการและอัยการก็ส่งฟ้องแล้ว
ค่ะ
โอเค
แล้วเป็นไงยังอยู่ไหม
แต่ปรากฏว่า กรรมการ X ก็ยังเอา
คนเนี้ย
ลูกน้องคนนี้
ที่ถูกไล่ออกไปแล้ว
มาติดสอยห้อยตาม เมื่อเอาบุคคลคนนี้มาติดสอยห้อยตามก็เท่ากับบุคคลคนนี้ซึ่งเป็นบุคคลที่มีตำหนิไปแล้ว ยังสามารถเข้าเข้าออกออก
ในป.ป.ช.ได้
ในป.ป.ช.ได้
คือถูกไล่ออกไปแล้วอ่ะจากตอนที่เข้ามาขอย้ายมา
ถูกดำเนินคดีด้วย
ใช่ไหมแต่ว่าเผอิญกรรมการคุ้มกะลาหัวให้ว่างั้นเถอะ ก็เลยเหมือนกลับมาอยู่ได้แล้วเรียกรับอีกไหมเนี่ย
ก็ไม่มีตำแหน่งแห่งหนแล้วแต่จะอาศัยอำนาจแฝง จะใช้จะห่มหนังเสือและเอาหนังเสือไปทำอะไรอีกเราก็ไม่รู้
ค่ะ อ่ะ
เอาเป็นว่า ผมว่าเจ้าตัวรู้ อยากทำอย่าประเจิดประเจ้อถึงขนาดนั้นเลย
เขานินทากันทั้งป.ป.ช.ฝากบอกแค่นี้แหละ